สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็จะมาทำการลงสีช่องแสงให้รับชมนะครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนสีนะครับ อันนี้คือ สีเก่าที่เราเคยลงมานานแล้วนะครับ แล้วทีนี้ คือสีมันจางหมดแล้วนะครับ เราเลยจะต้องทำการลงสีใหม่นะครับ ก็สีตัวนี้ก็จะเป็นสีดินแดง นี่นะครับมาดูนะครับตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับเนี่ย ฝนตกเราก็ทำงานสบายๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ลงสีเรียบร้อยนะครับ ก็ออกมาสวยงามมากครับผม พอใจมาก แต่พอมาดูอีก สองสาม วันนะครับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมานะครับผม
นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
ที่มันมีสีกระเทาะออกมานะครับ เนื่องจากตอนแรก ตอนแรกผมลงสีไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับ พอทีนี้เราลงสีรอบนี้ไปนะครับ เหมือน เหมือนเราไปปั่นนะครับ แล้วทีนี้สีมันก็บางใช่ไหมครับ เหมือนเราไปปั่น เพื่อที่จะให้มันเรียบ ทีนี้มันก็เลย สีเก่าล่อนตัวออกมานะครับผมเนี่ยครับ สีเก่าล่อนตัวออกมา ก็ทีนี้นะครับ พอสีเก่าล่อนออกมาเราก็จะต้อง กระเทาะออกมานะครับ แล้วก็เอาสีเก่าออกเลยทีนี้ แล้วก็ทำใหม่นะครับ เนี่ยครับ สีเก่ามันล่อนออกมาครับ พอสีเก่าล่อนออกมาปุ๊บเราจะต้องทำใหม่นะทีนี้ เพราะว่าตอนแรกเราลงสีไปแล้วนะครับ มันก็เลยไม่ได้จับกับ ตัวที่ดินของเราเนี่ยนะครับ สีเก่าล่อนออกหมดเลย นี่ครับ สีเก่าล่อนออกหมดเลย มันเลยเราลงสีสองชั้น มันก็เลยแตกนะครับ ทีนี้เราก็ จะมาทำการแก้ใหม่นะ นี่ครับ สีเก่าล่อนออกหมดเลยครับ นี่นี่คือดินที่เราฉาบไว้นะครับ นี่คือสีเก่า นี่ครับ นี่คือสีเก่านะครับ มันเป็นชั้นเลยนะครับ นี่ครับ สีเก่าที่เราลงไปแล้ว รอบแรกนะครับ พอเวลาเราปั่นนะครับ พอเราปั่นตอนแรกมันก็เนียนนะครับ แต่ทีนี้พอเราปั่นไปเยอะๆใช่ไหมครับเนี่ยสีเก่าตัวเนี้ยกระเทาะออกมาครับ สีเก่ากระเทาะออกมาจึงทำให้ดินด้านนอกนะครับ สีด้านนอกที่เราลงไปแตกอีกครับดู เนี่ยครับ นี่ให้ดูแบบชัดๆเลยนะ นี่ครับ สีของเรา นี่คือกำแพงดินที่เราฉาบไว้ไม่มีผลเลยเห็นไหมครับ แต่ดินที่เราลงไปรอบแรกแล้วสีรอบแรกแล้วครับ มันทำให้เกิดการกระเทาะออกมานะครับ นี่ครับมันทำให้ดินไม่จับนะเพราะว่าเราลงสีสองรอบครับนี่ครับ นี่ นี่ครับนี่คือตัวสีตัวแรก ก็ทีนี้ การแก้ไขก็คือแค่เรา เซาะสีออกให้หมดเลยครับ เซาะสีออกให้หมดใหม่หมดเลย แล้วเราลงสีครั้งเดียวเลยทีนี้เราจะเอาสีไหนคือไม่มีการมาลงซ้ำแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองของผมนะผมก็จะได้รู้แล้วว่าเออ ถ้าใครที่ลงสีไปแล้วอยากเปลี่ยนสีนะครับเราจะต้องกระเทาะ สีเก่าออกก่อนนะครับ ก่อน ถึงค่อยลงสีใหม่นะครับไม่งั้นมันก็จะออก แตกร้าวอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเสียเวลานะครับอันนี้ก็เป็น ประสบการณ์ของผมนะครับผมก็จะต้องมาทำการแก้ใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องการสีนี้ ก็เลย ทำอีกรอบครับโอเคเป็นการเรียนรู้นะครับอันนี้ ทุกท่านจะได้รู้นะครับเวลาลงสีจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเหมือนผมนะครับสองรอบนะครับ อ่ะก็วันนี้จะมาให้ดูประมาณนี้ก่อนนี่นะครับ ส่วนข้างบนนะ ไม่มีปัญหานะเพราะว่าฉาบแล้วก็ลงสีเลยนะครับ เหลือแค่ปั่นยังไม่ละเอียดแค่นั้นครับ โอเค อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผมมาเดี๋ยววันนี้นะครับพามารับชม การอัปเดตบ้านดินนะตอนนี้นะครับถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ นี่นะครับ หน้าบ้านเราก็ ยังไม่ได้ลงสีตัวนั่นอีกนิดนึงนะ ไปเข้าไปดูด้านในกันครับ ฮบ นี่นะครับ โอเค อันนี้ก็คือตัวในบ้านนะครับนี่เปิดมาแล้ว นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องแสงนะนี่ครับฝ้าดินเรา นะครับ ก็ตอนนี้นะ ปูกระเบื้องนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับนี่ ก็ติดตั้งทีวี เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่บ้านดิน เห็นไหมครับสี <laughs> สีมันเดี๋ยวเราจะมาทำการแก้นะครับเนื่องจากต้องเปลี่ยนเป็นสีดินอีกนะครับเปลี่ยนสีดินก็คือใช้ดินตัวนี้นะครับ นี่ใช้ดินตัวนี้เพื่อที่จะให้เป็นเหมือนเดิมนะ เพราะว่าดินแดงที่เราเอามาใช้นะครับนี่ครับก็จะเป็นอย่างฝั่งนี้ ดินแดงนะครับ มันก็จะออกมาอีกสีหนึ่ง นี่ครับ ทางนี้นะฮะปลั๊กไฟนะครับดู <coughs> ก็ ถ้าเปิดไฟสว่างนิดนึงนะครับก็จะเป็นประมาณ นี้ครับ อันนี้เราเปิดไฟให้ดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ผนังดินของเรานะครับเราสามารถที่จะ ฝังพวกนี่ครับ นี่ครับ ของผมทำอย่างนี้เอานะครับให้ดู นี่ครับก็คือจะฝังพวกเบสพวก ลำโพงลงไปได้เลยนะครับในกำแพงดินเราหนามากครับ อันนี้คือสิบนิ้วนะครับนี่ ฝังได้สบายเลยครับ อันนี้การติดตั้งของเรานะ บ้านดินนะครับไม่จำเป็น ก็คือทำได้ทุกอย่างเหมือนบ้านปูนนะครับแต่เราก็คือเราสามารถ ออกแบบคือยัด อะไรไปในกำแพงดินเราได้หมดเลยนะครับ นี่ครับไปไปดูกันนะไปดูห้องครัวกันเดี๋ยวเปิดไป <coughs> นี่ครับ ส่วนด้านนี้ของผมก็คือชอบแบบนี้นะครับก็เลยจะเก็บแบบนี้ไว้ก่อน ไปไปดูด้านในกันครับนี่ ฝ้าเราตรงนี้ก็อีกแบบนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นพื้น นี่ครับอันนี้ห้องครัวเรานะ ห้องครัวเราก็ นี่ครับเปิดไฟเรียบร้อย ก็นี่นะครับเมื่อวานนะเป็นเฟอร์นิเจอร์ นะครับนี่ ไม้ที่เหลือนะผมก็จะมาแปลงรูปเป็นที่วางเก็บของนะครับอันนี้เพิ่งทำเมื่อวาน อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นพัดลมพัดลมนะครับนี่ ส่วนห้องครัวเรานะยัง ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับอิเล็กเคคาอยู่นะครับแต่ฝ้าเสร็จหมดแล้ว ก็ตอนนี้จะเป็นห้องเก็บของดูครับห้องเก็บของเริ่มมาก ห้องน้ำ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวฝ้านะจะมาทำห้องน้ำอีกนะครับ ต้องฝ้าห้องน้ำอันนี้ห้องเก็บของนะเละมากครับตอนนี้เก็บไว้ก่อน เราก็จะให้ดูแค่ด้านในกันครับ นี่ครับ ฝ้าดินอันนี้ฝ้าเรียบ <laughs> พอฝ้าเรียบไปเจอฝ้าดินเข้าไปครับอันนี้ครับฝ้าดินหินย้อยเรานี่ครับ อืม นี่นะครับ จะประมาณนี้เลยฝ้าดินหินย้อยเรานี่เปิดไฟ ดวงกลางนะครับ นี่ครับ อ่ะ เรามาเปลี่ยนไฟดูบ้างนะ นี่ครับเดี๋ยวเราปิดไฟนี้ อ่ะ ทีนี้เรากลับมาย้อนดูนะ นี่ครับ ไฟที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะที่ผมต้องการ นี่ครับผมที่ผมต้องการนะครับนี่ ผมรู้สึก สบายใจมากเลยครับอยู่ในสิ่งที่เราชอบนะครับ ก็แค่นี้ก็พอใจแล้วครับมีความสุขกับบ้านตัวเองนะ นี่ครับ เป็นไฟส่องสว่าง ที่รู้สึกดีมากเลย ด้านหน้าก็เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำครับอิเละเคคะปล่อยเขานี่ครับ นี่ครับรู้สึก เห็นไหมครับ พอเปิดมารู้สึกอบอุ่นยังไงไม่รู้ครับในบ้านผมผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะ นี่ครับ ฝ้าดินเราก็ ไม่เป็นไรนะไม่มีผลอะไรนะครับผมผมก็แค่ชอบไปในรูปแบบนี้เฉยๆนะครับ นี่ครับ มันรู้สึกผ่อนคลายครับผมพอเข้ามาแล้วรู้สึกผ่อนคลายนะครับก็เลย ก็เลยชอบนะครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยละเอียดเนียนก็ ใช้ได้ปกตินะครับบ้านดินของเรานี่ ดูครับ ไม่มีอะไรนะครับก็ปกติ เราจะทำอะไรก็ได้หมดนะครับ นี่ครับปลั๊กฟงปลั๊กไฟฝัง โอเควันนี้ก็ นี่ครับ พอไปเจอฝ้าหินย้อยเสร็จ เจอฝ้าหินย้อยเสร็จ ไปดูครับ <laughs> ฝ้าเรียบก็เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับที่ก็ออกแบบมา ก็บรรยากาศฝั่งไหนเราอยากดูยังไงเราก็ อย่างนั้นนะครับผม นี่ดูครับฝั่งนี้เห็นไหมครับกำแพงเรียบ อ่าแม่ชอบเรียบก็นั่งฝั่งขวานะครับส่วนผมชอบขรุขระนะครับผมก็นั่งฝั่งซ้าย <laughs> บรรยากาศต่างกันนะครับแต่ นี่นะครับโต๊ะ กลมนะครับผม อันนี้ ขาไม้ประดู่นะครับ ดูนะ นี่ครับ ก็จะเป็นไม้ประดู่ทั้งหมดเลยนะครับเกือบทั้งหมดนะครับมันจะมีไม้สักนิดหน่อยนะ ก็ตัวนี้นะครับใส่เป็นขากลมนะ ตัวนี้ ก็จะมีจานเป็นจานหมุนนะครับจานหมุนตัวนี้นะครับก็ มันจะเป็น รูปแบบ หมุน นะครับนี่คือโต๊ะกินข้าวทรงกลมนะครับ อันนี้ตามหลัก สิ่งที่เราชอบนะครับผมก็เลยจะเอาประมาณนี้ ก็คือ ไม่มีฝุ่นนะครับผมบ้านดินเราไม่มีฝุ่นแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับเพราะว่าเราเคลือบแป้งมันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไป ก็วันนี้จะมาอัปเดตให้รับชมประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ